บรรยากาศของโรงแรมดูดิ เอากันขนาดนี้เลยจ้าชีวิต ดูสภาพนะครับ มาถึง Las Vegas แล้วเรียวมาก เครื่องบินเราออกตี 3ก็เลยมาในสภาพนี้กัน
เอาแค่ล่มนะน่าจะเป็นล้าน
ล่มหนึ่งฮะ
เออ
แล้วหมุนนะจ๊ะ ทุกอย่างหมุนได้นะจ๊ะ เรากำลังตามหาเพื่อนของเราอยู่นะครับ ซึ่งหายไปในดงนี้
มากแล้ว
<laughs> หายไปตั้งแต่เมื่อคืนไม่นอน
ฮัลโหล อีกครั้งอีกปี
ปีที่แล้วถ่ายปีนี้ก็เลยแบบสักหน่อยแต่เปลี่ยนมุมเพราะว่าปีนี้เราจะได้บรรยากาศคริสต์มาสกัน
วันนี้เรามา Fifth Avenue
ดูดิดูหลุยส์วิตตองดิสุดอ่ะโอ้โหสุดอ่ะโอ้โหสุดอ่ะ
นี้เซลล์ขึ้นไปอีก
เซลล์ขึ้นไปอีกเวลาที่เราเห็นคำนี้เราก็จะใจสั่นครับ คนอย่างเราของราคาเต็มไม่ซื้อ ใช้แรงงานภรรยา ดูสภาพนะครับ มาถึง Las Vegas แล้วเรียวมาก เครื่องบินเราออกตี 3ก็เลยมาในสภาพนี้กัน แต่อยากให้ดูฮะว่ากระเป๋าเรา8ใบ อยู่นู่นด้วยนะ แล้วก็ carry on อีกไอ้ที่แบบถือขึ้นเครื่องอีกคนละใบ เราก็กลัวมากเลยว่าเราก็ย้ำว่าแบบคนที่มารับเราที่ Las Vegas อะต้องไม่เอารถคันเล็กมานะ เดี๋ยวไม่พอ เดี๋ยวให้แม่จ๋าพาดูรถนะฮะ
กลัวไม่พอ
กลัวรถไม่พอ
อ๋อ by yourself
ใหญ่มากยังกับรถโรงเรียน เขาประชดหรือเปล่าจ๋าเขาประชดหรือเปล่า มาขนาดนี้เลย นี่ฮะกระเป๋าเรา ขึ้นรถจ้ะ เดี๋ยวพาไปดูโรงแรมนะฮะ โรงแรมนี้ไม่เคยนอนเลย นี่คือครั้งแรกที่จะนอน
ลิมูซีนค่ะ ลิมูซีน
<laughs> นี่คือโรงแรมที่เราอยู่นะฮะ ส่วนหนึ่ง ก็เป็นอยู่ท่ามกลางช้อปปิ้งแบบนี้ครับ วันนี้เราอยู่โรงแรมที่ชื่อว่า Encore เป็นโรงแรม twin ของ Wynn Hotel Wynn สะกดว่า V R W Y N N นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนะครับ แม่จ๋าครับ เราอยู่ห้องเบอร์อะไรครับ
15อะไรสักอย่าง
15 อะไรสักอย่างค่ะแม่จ๋าตอบ
15 45
1545 ครับ เลขที่ออกสำหรับทริปนี้นะฮะ
มามา
โอเค พี่อันไม่ได้จองอะไรแฟนซีค่ะ นี่คือห้องธรรมดานะคะ ไม่ได้นอนห้องสวีทด้วย แต่ว่าโรงแรมที่เวกัสห้องจะค่อนข้างใหญ่มากๆ อยู่แล้วนะครับ ลองเช็คตารางเมตรดูได้ แล้วก็เพียงก็จอง Agoda Booking ธรรมดาเลยฮะ ซื่อๆ 1545 ครับ แม่จ๋าเปิดไฟสี
โอ้โห แค่นี้ก็ใหญ่มากแล้วเดี๋ยวนี้ จะอัปเกรดมากกว่านี้นะ
อ๋อแล้วนี่เป็นสามารถทำเป็น connecting room ได้ด้วย นี่ห้องธรรมดานะฮะ ไม่ใช่ห้องสวีทนะ
โอ้โห
นี่ห้องธรรมดาอ่ะมาดู นี่เข้ามาครั้งแรกพร้อมกันเลย แวบก่อน ห้องธรรมดานะครับ ว้าว
ถ้าอัปเกรดจะเป็นไงเนี่ย
ลองดูเตียงไหมฮะ ว้าวพี่อันอยู่นี่ สวัสดีครับโอ้ยเตียงน่านอนมากอ่ะ และนี่ห้องธรรมดานะคะ มีอย่างนี้แล้ว ทุกสิ่ง และนี่คือวิวอีกด้านหนึ่งของเวกัสครับ อีกด้านหนึ่งนะ อีกด้านหนึ่ง ตรงนี้คือ Resort World ครับ ตอนปีใหม่ปีนี้ 2024 ข้ามไป 2025 จะมี Janet Jackson มาเล่นที่นี่นะฮะ แล้วไปตรงนู้นจะเป็น Las Vegas Old Town คือเมืองเก่า เส้นที่อยู่ข้างหน้าเราถนนเส้นนี้เห็นไหมนี่คือ Las Vegas Boulevard นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Bellagio น้ำตกอะไรต่างๆ อยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่ก็ดีครับ ครั้งนี้ได้มองเห็นวิวในอีกด้านหนึ่งบ้างแตกต่างกันไป นี่คืออะไรอ่ะ ตู้เสื้อผ้าเหรอ
อะไรนะ
โอ้โห ตู้เสื้อผ้าใหญ่มากอะบานคู่เลยจ้ะ
ดีมีที่
โอเค สวยมาก ห้องน้ำเอาเหอะดีตายอยู่ละ นี่ไม่ต้องสวีทเลยจะสวีทไปไหนวะเนี่ย หมายถึงห้องอะนะ แค่นี้ก็เหลือๆแล้วอะ65 ตารางเมตรมั้งถ้าพี่อันจะไม่ผิดนะครับ พี่อันนอนที่นี่ 5 คืนจำตัวเลขไปไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะประมาณ 2,800 เหรียญ ตกประมาณ 75,000 อะไรประมาณเนี้ย 75,000 5 คืนคืนละ 15,000เอาถ้าเทียบว่าที่ New York อะงูงูปลาปลาเละเป็ดมากเลยคืนละ 20,000อะแล้วคุณดูสินี่ผมอยู่เป็นวังเลยผมเล็กคืนละ 15,000และ Encore นะ Encore นี่คือ 5 ดาว 6 ดาวแล้วอะพอแล้วค่ะ happy อะตามรอยได้จ้ะตามรอยได้พี่จ๋ามาที่นี่เพื่อที่จะไปทำงานประกวด Miss International Queen นะครับการประกวดสาวงามเพศทางเลือกหรือว่า transgender ซึ่งทั่วโลกมีหลายประเทศมาก ๆ เลยที่เขาซื้อลิขสิทธิ์นะฮะหนึ่งในนั้นคือประเทศอเมริกาก็เลยทำให้ปีที่แล้วเราพามาเที่ยวอเมริกาแล้วทีหนึ่งก็เขาซื้อลิขสิทธิ์มา ปีนี้ก็จัดที่ Las Vegas อีกเช่นกัน ก็นี่แหละพี่จ๋าก็เลยต้องบินมาในฐานะที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือ Tiffany Show พัทยานะครับเราก็เลยแถมเที่ยว New York แบบนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นไม่ไหวจะเที่ยวตามแบบไม่ค่อยเต็มองค์เท่าไหร่อะนะเพราะว่าพูดตรงๆหลายๆที่ก็เป็นที่ที่เคยไปมาแล้ว แต่พี่อันคิดว่าแบบอ่ะเรายังไม่เคยนอนโรงแรมนี้ให้ดูโรงแรมนี้ก่อนก็แล้วกัน แล้วถ้าเดี๋ยวมีบรรยากาศเล็กๆน้อยๆก็เก็บไปเป็นสีสันนะครับ ส่วนนี้ครับอีกห้องหนึ่งนะฮะเรามากัน 4 คนนะครับทริปนี้ แต่ว่าห้องนี้เป็นห้องจริงๆ ราคาเท่ากันเลย แต่ว่าเป็นเมื่อสักครู่เป็นเตียง king size อันนี้เป็นเตียง double bed double bed จะประมาณ2 queen นะครับ ก็จะได้ห้องจริง ๆ คล้ายกันแต่ฟังก์ชันห้องไม่เหมือนกันลองดูดีๆ เห็นไหมทีวีเขาติดอยู่บนผนังเลยของพี่ทีวีเป็น panel อีกอันหนึ่ง แต่สิ่งที่ห้องนี้เจ๋งก็คือวิวจะอยู่อีกข้างหนึ่งฮะเมื่อสักครู่พี่อันมองไปในเวกัสเห็นทางฝั่งเมืองเก่า อันนี้จะเห็น Las Vegas Boulevard เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่คือ Las Vegas Boulevard นะครับเส้นนี้นะฮะอันนี้คือ Treasure Island นะครับอันนั้น น่าจะเป็น Mirage ซึ่งปิดไปแล้วกำลังจะทุบนะฮะ เลยไปเห็นตรงนี้ไหมตรงนี้เนี่ยนี่คือ Caesars Palace ที่ Celine Dion เคยเล่นประจำอยู่ที่นี่ นี่คือโรงแรม Wynn นะครับ ตึกเหมือนกันเลยฮะ ข้างล่างเนี่ย connect กันหมดเลยที่เมื่อกี้เราเดินผ่านคาสิโนทั้งหลายมา แล้วก็ปื๊ด connect มาขึ้นมาตึกนี้เป็น Encore แล้วห้องนี้เก๋มากคือ มองเห็น Sphere อยู่ตรงนี้เลยครับ จากห้องเลยนะ เห็นไหม Sphere ตอนนี้เขาโชว์รูปแมงกะพรุนอยู่ ปีที่แล้วเราพาไปเที่ยวแล้วนะ ใครยังไม่เคยดูข้างในเป็นยังไง พี่อันถ่ายไปแล้วในไม่ไหวจะเที่ยวปีก่อนนะครับ บรรยากาศของโรงแรมดูดิ เอากันขนาดนี้เลยจ้าชีวิต แล้วที่ไหนในโลกจะไปสู้ได้ล่ะ ฮะ สวยฟึ่มมากเลยอ่ะ หลังคาดู Daylight เห็นท้องฟ้าอีก นกยุงทองคำ พื้น inlay ผีเสื้อเป็นโมเสกเฮ้ยหรูหราที่สุดในโลกมนุษย์ละ แต่คุณก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเขาได้เงินจาก <laughs> อีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาอยู่บน Strip เขาเรียกว่า Strip นะฮะ The Strip คือถนน Boulevard Strip นี่คือตึกของโรงแรมเรา Encore เห็นไหมฮะ แล้วเขาจะมีตึกฝาแฝดเลยนะครับ ตรงข้างล่างนี่เป็นช้อปปิ้งที่เราเข้าไปข้างในสวยๆหรูๆนะฮะ ตึกที่เป็นฝาแฝดเลยคือตึกนี้นะครับ ชื่อว่า Wynn เหมือนกันเลยเห็นไหมลองดูดิ เห็นไหมทรงเดียวกันเลย ข้างล่างเชื่อมต่อกันหมด แล้วข้างบนขึ้นไปเป็นสองโรงแรม แต่ส่วนตอนนี้พี่อั๋นกำลังจะข้ามไปถนนตรงข้ามที่ชื่อว่าแฟชั่นมอลล์เป็นห้าง จะไปซื้ออาหารให้พี่จ๋าสักหน่อยเนี่ยเขายังนอนอยู่เลยเขาไม่สบายอ่ะพี่ก็เลยจะไปหาของกินให้เขาแล้วเอากลับมาที่บ้านครับ นี่ได้ยินฟังเพลงดิ นี่คือฟุตบาทนะ นี่เดินริมฟุตบาทนะ ทั้งเมืองมันห่อเราไว้ด้วยบรรยากาศแห่งความสุขจริงๆอะได้ยินไหมนี่คือเนี่ย เพลงมาจากต้นไม้อ่ะ เนี่ยลำโพง ทั้งเมืองเลยฮะ แต่ก็เหมือนเดิมนะฮะ ห้างเงียบกริบเลย คุณจะทำสวยหรูขนาดไหนก็ตาม คนไม่ค่อยเดินอ่ะ ไปซื้อออนไลน์กันหมดอ่ะ พาทัวร์โรงแรมนะครับ หลายคนมา Las Vegas นะฮะ อยู่โรงแรมได้เลย โรงแรมเป็น destination ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะพามาดูนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวบอกว่ามาถึงดูแต่ห้องนะฮะ พี่อาจจะพามาดูชั้นนี้เป็นชั้นที่เป็นสปา แต่ดูความหรูหราของสปาเขาสิบางคนเอาแค่นี้เฉยๆ เดี๋ยวพาไปดูยิมฟิตเนส เดี๋ยวพี่จะหมุนให้ดูนะ นี่ฟิตเนสนะ ฟิตเนส ดู เก้าอี้นั่งรอฟิตเนส นี่คือประตูทางเข้าฟิตเนส ดูฟิตเนส แล้วดูหลังคา แล้วดูของตกแต่งฟิตเนสนะ เลิศไหม เดี๋ยวจะพาไปดูสระว่ายน้ำนะครับ Pool Elevator ตรงข้ามกับฟิตเนสเมื่อสักครู่ เดินไปกับพี่อันเลยนะ Pool Elevator สวยบ้าบอ อ่ะ ขอจับน้ำหน่อยนะ ว่าอุ่นไหมอ่ะ โอ้น้ำอุ่น โอเค happy พาเที่ยวครับ นี่แค่อยู่ในโรงแรมนะ
ใช่ แล้วเราก็จะไป drink กัน ตอนกลางวัน
ลองดูสิสวยมาก
outdoor โอ้โห ดูสิ ดูต้นสน ดูป่าใหญ่ ซึ่งแบบว่าอยู่ในเมืองนะ แล้วก็มีแบบน้ำตก
อ่ะเดี๋ยวให้แม่จ๋าพาเดินไปดูนะ
นี่ขนาดไม่สบายยังอยาก drink เลยอ่ะ
สวยมากดูบาร์ดิ
สวยมากมี indoor และ outdoor นะ That is
แต่ว่า
AFT
มัน เต็มข้างนอกมันเต็ม
cocktail deck
แต่เดี๋ยวจะพา
ไม่ you have to wait list
ชะโงกชะโงกให้ดูนะ เขาไม่ให้เราออกไปเราต้องจอง แต่เดี๋ยวให้ดูว่า
เออ
นั่ง drink ตอนกลางวันแล้วมันมีน้ำตกประดิษฐ์เป็นยังไง
ก็ต้องแบบ wait list เลยอ่ะ
ดูดีสวยไหม สวยมาก นี่คือเพดานนะ บันไดเลื่อนลงโค้งมาแบบนี้
เอาแค่ร่มนะ น่าจะเป็นล้าน
ล่มหนึ่งฮะ
เออ
แล้วหมุนนะจ๊ะ ทุกอย่างหมุนได้นะจ๊ะ แล้วถ้ามาตอนกลางคืนนะ ขยับขึ้นขยับลงหมดเลย
อ๋อใช่ใช่
แล้วคุณดูต้นไม้ทั้งหมดสูงสูงภูเขานั้นปลอมหมดนะ ภูเขาปลอม
เขาก็เอามาล้อมนะ
น้ำตกประดิษฐ์ สวยด้วยตาเห็นสวยกว่าตรงที่อยู่ในกล้องมากๆ แบบบรรยากาศเลิศ อะไรคะ เนี่ยเหรอ
เนี่ย ดูสิ
appreciate กับเรื่องเล็กๆ สวยมาก
ก็ไม่มีอะไรทำอะ
สวยไปหมดทุกมุมอะโรงแรมจริงๆ คือเดินไปตรงไหนก็ได้เลยนะเรากำลังตามหาเพื่อนของเราอยู่นะครับหนึ่งคนก็คือคุณทราย ซึ่งหายไปในดงนี้
มากแล้ว
<laughs> หายไปตั้งแต่เมื่อคืนไม่นอน
อ่าฮะ
ยันเช้า แล้วเนี่ยเรากำลังจะไปขึ้นเครื่องบินกลับกันแล้วนะฮะ เราก็ยังหาตัวเธอไม่เจอ เพราะเธอบอกว่าเธอจะต้องไปถอนทุน เพราะฉะนั้นใครมา Las Vegas ไม่จำเป็นนะครับ ว่าคิดว่าจะต้องเป็นเมืองที่คุณจะเล่นคาสิโนเสมอไปไม่เคยเล่นเลยฮะมันถ้าเราจะมองว่าเป็น
เราไม่เคยเล่นเลย
Family ก็ได้ มันเป็นเมืองที่มี activity สำหรับทุกคน ห้างดีเลิศ อาหารดีเลิศ เอาจริงนะมาครั้งเนี้ยนอนที่โรงแรมเนี้ย เหมือนอยู่เรือสำราญเลยเนาะคืออยู่แต่ในโรงแรมเลยยังได้เลย แล้วก็นั่งกินร้านอาหารไปซึ่งร้านอาหารในโรงแรมมีเป็น 10 ร้าน ดีทุกร้านเลยนะครับ ประทับใจมาก ถ้า มีเงินก็มาแล้วกัน <laughs> ตอบง่ายๆ
ถ้าเงินก็รั่วไปเรื่อยๆอ่ะ
ลองเช็คราคาหาดีลดีๆ
กินนู่นกินนี่ก็หมด
มีช่วงฤดูที่มันไม่แพงอยู่นะครับ แต่มาคริสต์มาสยังไงก็แพง แต่ว่าของก็ลดราคานิดนึงอ่ะเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับสำหรับทริปนี้นะ ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะจ๊ะ นั่นก็คือโบมิโปรไบโอติกจ้าที่ทำให้เราไม่ตัวแตกจนเกินไป เพราะเราเลือกเวอร์ชันนี้ตัวนี้มานะครับ ซึ่ง สำหรับคนที่กังวลเรื่องของไขมันนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ากินให้ผอมหรือว่ากินแล้วจะไม่อ้วนนะฮะ แต่คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไขมันไขมันในเลือดไขมันภายในร่างกายเลย ตัวนี้ช่วยดูแลได้ดีมากๆจริง ก็เป็นไม่ไหวจะเที่ยวตอนพิเศษนะครับ แบบประติดประต่อถ่ายกันมั่วๆนิดนึง <laughs> แต่ว่าหวังว่าคงจะสัมผัสได้ถึงความสุขที่เอามาฝากกันในช่วงเทศกาลคริสต์มาสของทั้ง New York แล้วก็ Las Vegas กันด้วยบ๊ายบายกันแล้วนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยแล้วใครอยากสนับสนุนอยากเข้ามาอยู่ในส่วนหนึ่งของรายการติดต่อพี่อั๋นมาได้ในทุกช่องทางนะครับ รอติดตามแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีทริปไหนรอเราอยู่บ้างในปี 2025 กับไม่ไหวจะเที่ยว อั๋นจ๋าพอพีทให้มนุษย์พ่อมนุษย์แม่มนุษย์ลูกทั้งหลาย เที่ยวตามด้วยกันได้นะครับร้อยเจอกันนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
And all of our individual donors. You all made tonight possible. And we would also like to invite each and every one of you to the after party at Gypsy, located at 4605 South Paradise Road, right here in Las Vegas from 10 p.m. to 1 a.m. Please come celebrate with all of these beautiful, beautiful humans and our newly crowned Miss International Queen USA 2025. Take a little walk, girl. Take a little walk. Bump up your music, baby. Bump up your music. There you go. That's it. Thank you all.
และพี่อั๋นมาฝากร้านนิดนึงนะครับ ล่าสุดนี้ครับ ซุปไก่ดำตุ๋นยาจีนสุกุนิยาเพิ่งออกผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นตัวนี้เลยครับ ฝากอุดหนุนกันหน่อยนะ เปิดให้ดูเลยนะครับ ล่าสุดนะฮะจาก Mama's Recipe หรือว่าซุปไก่ดำตุ๋นยาจีนสุขุนิยาล่าสุด เราทำซุปซุปเปอร์ผัก superfood ออกมาแล้วนะครับ3สีด้วยกันนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ น่ารักมากเลย สวยมากเลยภูมิใจเสนอที่สุดอ่ะมี3สีนี่อยู่ตรงนี้นะฮะมาดูซิอ่ะอันนี้สีนี้เอาแบบเรียวๆเลยนะ อันนี้สีนี้ แล้วก็อันนี้สีนี้ มาดูซิว่าเป็นรสอะไรกันบ้างนะครับ อันแรกนะครับ อันนี้ครับเป็น pumpkin sweet corn หรือว่าเป็นฟักทองกับข้าวโพดหวาน อยู่ในซุปไก่ดำตุ๋นยาจีนสุกุนิยาส่วนอันนี้ครับเป็นแครอท ginger ก็คือเป็นแครอทกับขิง และอันสุดท้ายเป็น spinach กับบรอกโคลีครับ ก็คือเป็นผักโขมกับบรอกโคลีเห็นไหมของดีทั้งนั้น ซึ่งปกติแล้วบางคนอาจจะรู้สึกว่าทานยากด้วยซ้ำแต่เราทำให้มันทานง่ายและอร่อย เหมือนเดิมไม่ปรุงรสอะไรเลย ไม่ใส่สารกันเสียอะไรเลย เพราะฉะนั้นบริสุทธิ์ที่สุดครับ แล้วก็เป็น base ก็คือ เป็นนมอัลมอนด์เพราะฉะนั้นแม้แต่คนที่กลัวว่าแบบไม่อยากทาน dairy product หรือว่าแบบนมวัว อันนี้ก็ยังสามารถทานได้ ก็หลักๆแล้วเกือบเกือบเกือบจะเป็น plant based ทั้งหมด ยกเว้น มีไก่ดำแค่นั้นเอง ยังคงมีโสมคุณหญิงย่า สมุนไพรจีนแบบโคตรพรีเมียม ยังคงครบทั้งหมด อยู่ในกระเป๋าแบบนี้ครับ 9 ถ้วย 2,160 บาท ทานให้ครบ 3 สี จัดใหญ่จัดให้สุขภาพดีแน่นอนและไม่ต้องกลัวอ้วน อร่อยจริงๆ และถ้าคุณรู้สึกว่ามันจืดไปเพราะพี่อั๋นไม่ปรุง คุณก็สามารถที่จะไปปรุงรสของคุณเองได้ เช่น ใส่เกลือสีชมพูหรืออะไรแบบนี้ตามใจคุณได้นะครับ ชิมนะ อร่อย อร่อยจริงๆ ผมขอบอกผม ฟูมฟักอยู่ปีหนึ่งนะกว่าจะปล่อยออกมา สั่งได้สั่งเลยนะครับ รีบเลย 2,160 บาทเหมือนเดิมครับ จะกินทุกสูตรเลยเหรอเนี่ยอ่ะชิมให้ดูนะ โอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ ฉันตักอันนี้2ช้อนเนี่ยไม่ได้ชี้นำนะ อร่อย ส่วน EP หน้าสนุกแน่นอน ทีเด็ดเพียบ สนุกสนุกแบบตามรอยกันได้เลยครับ รอติดตามนะ